คลิปนี้เราจะมาพูดถึงการเลือกขนาดของตู้คอนเทนเนอร์ ถือว่ามีความสำคัญที่จะทำให้ผู้นำเข้าทราบถึงต้นทุนของการนำเข้าสินค้าแต่ละครั้ง และสินค้าที่ต้องนำเข้ามีปริมาณมากน้อยเพียงใด ใช้ตู้แบบไหนถึงจะเหมาะสม และช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการเคลียร์สินค้าออกจากกรมศุลกากร หัวข้อในวันนี้ขนาดตู้ไม่รู้ไม่ได้แล้ว ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกับคำว่าเต็มตู้ก่อนนะคะ งานเต็มตู้ Full Container Load หรือเรียกคำย่อว่า FCL คือการขนส่งสินค้าแบบบรรจุเต็มตู้คอนเทนเนอร์ โดยสินค้าทั้งหมดในตู้จะมีเจ้าของเพียงรายเดียว การขนส่งแบบเต็มตู้มีรูปแบบขนาดของตู้ ซึ่งขนาดของตู้ที่นิยมใช้ เช่น ขนาด 20 ฟุต 40 ฟุต 40 ฟุต High Cube การขนส่งแบบเต็มตู้มีรูปแบบของขนาดตู้คอนเทนเนอร์ 20 ฟุต หรือตู้สั้น ขนาดของตู้ที่นิยมใช้ขนาด 20 ฟุต กว้าง 2.44 เมตร ยาว 6 เมตร และสูง 2.6 เมตร ขนาดภายในตู้กว้างประมาณ 2.35 เมตร ยาว 5.86 เมตร และสูงประมาณ 2.38 เมตร รับน้ำหนักได้สูงสุด 21 ตัน แต่สำหรับน้ำหนักที่สามารถบรรจุได้ประมาณ 18 ตัน หรือ 18,000 กิโลกรัม ยกตัวอย่างเช่น ป้อมนำเข้าเม็ดพลาสติก น้ำหนักราวๆ 16 ตัน หรือ 16,000 กิโลกรัม Total Gross Weight ราวๆ 16.11 ตัน หรือ 16,110 กิโลกรัมนั่นเอง การขนส่งแบบเต็มตู้ขนาด 40 ฟุต หรือตู้ยาว ขนาดตู้อยู่ที่ประมาณ กว้าง 2.44 เมตร ยาว 12.09 เมตร และสูงประมาณ 2.6 เมตร ขนาดภายในตู้ 40 ฟุต กว้างประมาณ 2.35 เมตร ยาว 12.03 เมตร และสูงประมาณ 2.38 เมตร บรรจุสินค้าได้ราวๆ 60 คิว น้ำหนักที่สามารถบรรจุได้ราว 27 ตัน การขนส่งสินค้าแบบเต็มตู้ขนาด 40 ฟุต High Cube จะเป็นตู้คอนเทนเนอร์ที่มีความสูงมากกว่าปกติเพิ่มขึ้นอีก 1 ฟุต ใช้ในการบรรจุสินค้าที่มีน้ำหนักไม่มากแต่หลากหลาย อาจรับน้ำหนักได้ใกล้เคียงกับตู้ยาว แต่ปริมาตรของการบรรจุได้มากกว่า ขนาดตู้ 40 HQ กว้างประมาณ 2.44 เมตร ยาว 12.03 เมตร และสูงประมาณ 2.9 เมตร ขนาดภายในตู้กว้างประมาณ 2.3 เมตร ยาว 12.03 เมตร และสูงประมาณ 2.70 เมตร บรรจุสินค้าได้ราวๆ 68 คิว รับน้ำหนักที่บรรจุสินค้าได้สูงสุดราว 28 ตัน หรือ 28,000 กิโลกรัม ซึ่งขีดจำกัดของน้ำหนักอาจแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับบริษัทขนส่งและข้อบังคับของแต่ละบริษัทขนส่งนั่นเองค่ะ